สวัสดีครับทุกคน นี่คือรายการสำนักสืบลับ เมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 2022 ณ เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ได้เกิดคดีสะเทือนขวัญชาวจีนในต่างแดนขึ้นมาหนึ่งคดี เย็นวันนั้นเวลาประมาณ 16:50 น.ในลานจอดรถนอกศาลแขวงเคมบริดจ์เมดฟอร์ด บอสตัน รถเชฟโรเลต SUV สีขาวคันหนึ่ง พุ่งเข้าชนรถโตโยต้าสีดำอีกคัน ก่อนที่เจ้าของรถเชฟโรเลตจะลงมาก่อเหตุอุกอาจ คนขับโตโยต้าเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ตำรวจกับเหล่าทนายความซึ่งอยู่ในศาลรีบพุ่งออกมาทันทีที่ได้ยินเสียง เจ้าของรถเชฟโรเลตสีขาวถูกรวบได้ในที่เกิดเหตุ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในเวลาสั้นๆ แค่ 3-4 นาทีเท่านั้น ผู้ก่อเหตุมีชื่อว่าชเวเฉิงไห่อายุ 44 ปี และที่น่าตกใจยิ่งขึ้นก็คือ ผู้เสียหายที่ขับรถโตโยต้านั้น คือหลานชายแท้ๆของเขาเอง หวังชง เพิ่งอายุได้ 23 ปี ตกลงแล้วอะไรที่ทำให้คนในครอบครัวกลายเป็นศัตรูกัน วันนี้เราจะมารับชมคดีสุดพิศวงคดีนี้กันนะครับ นายเฉิงไห่เจ้าของเรื่องนี้ผ่านชีวิตมาแล้ว 44 ปี ในสายตาของสมาชิกครอบครัว มิตรสหาย และเพื่อนร่วมงาน เขาคือเด็กเรียนหัวกะทิของแท้ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขา Automatic Control จากมหาวิทยาลัยซีเป่ยกงเย่ในปี 2000 และคว้าปริญญาโทสาขาวิชาเดียวกันในอีก 3 ปีต่อมา พอถึงปี 2006 ก็คว้าปริญญาเอกสาขาชีวสารสนเทศศาสตร์ มาจาก The Institute of Automation Chinese Academy of Sciences ซึ่งในปีเดียวกันนั้น เขาก็ได้แต่งงานกับจางเหล่ยนามสมมุติ แฟนสาวรักแรกที่ครองรักกันมาหลายปี หลังแต่งงานทั้งคู่รักกันมาก มีลูกด้วยกัน2 คน เป็นคู่กิ่งทองใบหยกในสายตาเพื่อนๆ และในเวลาเดียวกัน เฉิงไห่ก็เริ่มทำงานวิจัยที่มหาวิทยาลัยชิงหวาด้วย ในปี 2008 หลังจากที่ปรึกษากับภรรยาแล้ว เฉิงไห่ก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่อเมริกาเพื่อทำงานวิจัยต่อ นับแต่นั้นมาเฉิงไห่ก็แบ่งเวลาทำงานทั้งที่ห้องปฏิบัติการโคสปริงฮาร์เบอร์และที่ภาควิชาสถิติมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด จากประวัติการศึกษาจะเห็นได้ว่าในด้านวิชาการ เฉิงไห่คือหัวกะทิขนานแท้ เขาเคยตีพิมพ์บทความงานวิจัยกว่า 10 ชิ้นในวารสารนานาชาติ มีชื่อเสียงในด้านการวิจัยโรคมะเร็ง หลังจากสั่งสมประสบการณ์มากมาย ในปี 2005 เฉิงไห่ก็กลับมาก่อตั้งบริษัทที่ประเทศจีน พร้อมรั้งตำแหน่ง CEO ไม่เพียงเท่านั้น เฉิงไห่ยังเคยเป็นผู้รับผิดชอบโปรเจกต์ระดับชาติหลายโปรเจกต์อีกด้วย ซึ่งในขณะที่เขาก่อเหตุยังรับผิดชอบแผนวิจัยสำคัญบางชิ้นอยู่ด้วย อย่างนั้นเป็นเพราะเหตุใดนักวิทยาศาสตร์และนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จในด้านการงานตั้งแต่ยังหนุ่มรายนี้ ถึงก่อเหตุนอกศาลแบบนั้นได้ เรื่องราวต้องย้อนกลับไปเริ่มต้นในปี 2018 เฉิงไห่ยังมีพี่สาวอีกหนึ่งคน นับตั้งแต่ที่เฉิงไห่ย้ายไปอเมริกา พี่สาวของเขาก็รับผิดชอบดูแลพ่อแม่อยู่ที่จีน ในปี 2018 เธอเห็นน้องชายไปได้ดีที่ต่างประเทศ ก็เลยอยากส่งหวังชงลูกชายไปอเมริกาบ้าง เฉิงไห่รีบเป็นธุระเรื่องหลานชายให้ทันที และไม่นานหวังชงก็ได้ไปอเมริกา พร้อมกับเข้าเรียนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนสอนภาษาในบอสตัน หลังจากที่มาถึงอเมริกา ในตอนแรกหวังชงก็กินอยู่ที่บ้านของเฉิงไห่ ต่อมาหลังจากที่สอบอยู่หลายครั้ง ในที่สุดก็สอบเข้า Northeastern University สถาบันวิจัยเอกชนใจกลางเมืองบอสตันได้ ในช่วงเวลาดังกล่าว งานในประเทศจีนของเฉิงไห่เริ่มยุ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดทั้งปี 2018 เฉิงไห่ใช้เวลากว่าครึ่งหนึ่งอยู่ที่จีน ในเวลานั้นบ้านที่อเมริกาเหลืออยู่แค่หลานชายและภรรยากับลูกที่ยังเล็ก จางเหล่ภรรยาของเฉิงไห่อ่อนกว่าเขาปีเดียว ในขณะนั้นเธอมีอายุ 39 ปี ส่วนหวังชงหลานชายในตอนนั้นอายุเพียงแค่ 19 ปี ใครๆก็คิดไม่ถึงว่าคนสองคนที่อายุห่างกันถึง 20 ปี จะมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือในระหว่างที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา มีหนำซ้ำความสัมพันธ์ดังกล่าวก็ยืนหยัดอยู่ถึงเกือบ 2 ปี แต่บนโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นความลับตลอดกาล ในปี 2019 เฉิงไห่ซึ่งรู้เรื่องทุกอย่างแล้วตกใจสุดๆ สิ่งที่เขาต้องเผชิญไม่ใช่แค่ภรรยานอกใจ แต่รวมไปถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ยุ่งเหยิง ในเวลานั้นหวังชงย้ายไปอยู่ที่หอพักนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแล้ว เฉิงไห่คิดว่าชีวิตแต่งงานของตัวเองไม่มีทางยื้อได้อีกต่อไป ในปี 2019 เขากับภรรยาจึงดำเนินการเรื่องหย่า พร้อมกับร้องขอให้หวังชงหลานชายอาศัยในมหาวิทยาลัย ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอย่ากลับมาที่บ้านของพวกเขาอีก หลังจากหย่าจางเหล่ไม่ได้เลิกกับหวังชงในทันที ลากยาวมาจนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2020 อาจเป็นเพราะจางเหล่รู้สึกตัว หรืออาจเป็นเพราะทนรับแรงกดดันจากญาติพี่น้องที่จีนไม่ไหว เธอจึงขอเลิกกับหวังชง โดยบอกว่าพวกเราทำผิดอย่างมหันต์ต้องยุติความรักครั้งนี้ทันที ถ้าหากเรื่องราวหยุดไว้ที่ตรงนี้ได้ บางทีโศกนาฏกรรมในตอนหลังอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่น่าเสียดายที่เรื่องบางอย่าง เพียงแค่เริ่มก้าวผิดพลาด ก้าวที่ตามมาก็ผิดพลาดไปทั้งหมด หลังจากที่จางเหล่ขอเลิก หวังชงไม่สามารถยอมรับได้ โดยตามปากคำของเฉิงไห่ นับจากนั้นมาหวังชงก็เปิดฉากก่อกวน โดยที่บันทึกของศาลแสดงเอาไว้ว่า ในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2020 หวังชงเคยส่ง SMS หาน้าสะใภ้ว่า ผมจะไม่ทำร้ายครอบครัวพวกน้า ผมจะจบทางเดินตัวเอง ดีจังเยี่ยมไปเลย อนาคตของผมถูกน้าทำลายไปตั้งนานแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างของผมถูกน้าทำลายหมดแล้ว ซึ่งจางเหล่ตอบกลับไปว่าถูกน้าทำลาย หวังชงบอกว่าตอนนี้ผมเป็นแค่ร่างกายที่ไร้ซึ่งศักดิ์ศรี และอาจจะเป็นเพราะกลัวการก่อกวนของหวังชง ในเดือนสิงหาคมปี 2020 จางเหล่จึงย้ายกลับมาอยู่บ้านเฉิงไห่ แต่ก็มีข่าวบางกระแสรายงานว่า หลังจากที่จางเหล่หย่ากับเฉิงไห่แล้ว เธอยังไม่ได้ย้ายออกจากบ้านเฉิงไห่ เพราะยังต้องดูแลลูกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะร่วมกันอยู่ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้แน่นอนก็คือ หลังจากเดือนสิงหาคมปี 2020 เฉิงไห่กับจางเหล่ได้อยู่ร่วมกันอีกครั้ง วิธีการของจางเหล่แบบนี้สำหรับหวังชงแล้วนั้น เสียดแทงใจสุดๆ อย่างไม่ต้องสงสัย จากปากคำของเฉิงไห่ หวังชงคอยวนเวียนอยู่นอกบ้านเขาบ่อยๆ แถมยังพยายามบุกรุกอยู่หลายครั้งด้วย แต่สิ่งที่ทำให้เฉิงไห่เหลืออดก็คือ หวังชงไปที่โรงเรียนประถมที่ลูกสาวของเขาเรียนอยู่หลายครั้ง พยายามเข้าใกล้เด็กๆ จางเหล่กับเฉิงไห่เข้าใจว่าหวังชงมีปัญหาทางจิต ในตอนนั้นเฉิงไห่เลือกแจ้งตำรวจ และอธิบายทุกอย่างให้ตำรวจฟัง พร้อมกับบอกว่าพฤติกรรมของหวังชงทำให้ครอบครัวพวกเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก จางเหล่เองก็เอาข้อความที่หวังชงส่งหาเธอก่อนหน้านี้ให้ตำรวจดู ไม่นานหลังจากนั้นศาลท้องถิ่นก็ออกคำสั่งห้ามหวังชง เรื่องราวใหญ่โตลามไปถึงศาล เป็นธรรมดาที่ข่าวจะต้องดังไปถึงจีน ซึ่งแน่นอนว่าแม่ของหวังชง หรือก็คือพี่สาวของเฉิงไห่จะต้องยืนข้างลูกชายตัวเอง เธอคิดว่าหวังชงยังเด็กไม่ประสีประสาอะไร แต่จางเหล่อายุเลย 40 แล้ว แถมยังเป็นคุณแม่ลูกสองเสียด้วย น่าจะรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่แล้ว คราวนี้เรื่องดังกล่าวได้ยกระดับกลายเป็นศึกภายในครอบครัว เฉิงไห่กลายเป็นขี้ปากของเหล่าญาติๆ เวลาผ่านพ้นมาถึงปี 2022 ในช่วงเวลาดังกล่าว ไม่ว่าเฉิงไห่ จางเหล่หรือหวังชง ต่างก็ต้องรับแรงกดดันทางจิตใจอย่างหนัก บางทีจิตใจของพวกเขาอาจจะบิดเบี้ยวมานานแล้ว และช่างบังเอิญที่ช่วงเวลานั้นคำสั่งห้ามหวังชงครบกำหนดพอดี จำเป็นต้องขอขยายเวลาผ่านกระบวนการทางศาล คำสั่งห้ามถึงจะสามารถมีผลต่อได้ ในวันที่ 7 เมษายน ปี 2022 คำตัดสินของศาลในเรื่องคำสั่งห้ามก็กดดันเฉิงไห่ให้สติหลุด วันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายน ปี 2022 เฉิงไห่มายื่นขอขยายเวลาคำสั่งที่ศาล เขาแถลงต่อศาลว่าวีซ่านักเรียนของหวังชงกำลังจะหมดอายุในอีกไม่นาน และเพื่อการอยู่ต่อในอเมริกา หวังชงได้ขอให้เฉิงไห่ช่วยแนะนำผู้หญิงที่มีสัญชาติอเมริกันมาแต่งงานกับเขา เพื่ออาศัยเหตุดังกล่าวขอกรีนการ์ด ซึ่งเฉิงไห่ปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือ ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหวังชงเลวร้ายลงกว่าเดิม หวังว่าศาลจะขยายเวลาคำสั่งให้กับเขา แต่ทว่าหลังจากที่ศาลฟังคำแถลงของเขาแล้ว ก็ยังคงปฏิเสธคำร้องของเขาอยู่ดี คำสั่งห้ามหวังชงจึงไม่ได้รับการขยายเวลา เฉิงไห่ในเวลานั้นสติใกล้หลุดเต็มที่แล้ว พอเดินออกมาจากศาลบางทีความอัปยศ ความโกรธแค้น ความเจ็บปวด และความกลัวตลอดหลายปี อาจจะถาโถมเข้าใส่จิตใจ สติสัมปชัญญะในเวลานั้น ไม่อาจควบคุมการกระทำของเขาได้อีกต่อไป จึงได้เกิดฉากเศร้าในคลิปตอนต้นรายการ ขณะที่เกิดเหตุนั้น ทุกคนที่อยู่ข้างศาลพากันตื่นตะลึง วิลเลียมบาราบิโน ทนายความของเฉิงไห่พุ่งตัวมายังที่เกิดเหตุเป็นคนแรก พร้อมควบคุมตัวเฉิงไห่เอาไว้ จนกระทั่งตำรวจมาถึง วิลเลียมกล่าวในระหว่างการสัมภาษณ์หลังจากเกิดเหตุว่า เขาไม่กลัวอาวุธในมือเฉิงไห่ เพราะเขารู้ดีว่าทั้งหมดที่เฉิงไห่ทำไปล้วนเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ และถ้าหากเฉิงไห่ถูกจับเข้าคุกแล้วก็ ลูกสองคนของเขาจะต้องสูญเสียพ่อ จากการสัมผัสมานานหลายปี เขาคิดว่าเฉิงไห่เป็นคนอ่อนโยน เอาใจใส่คนอื่น เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และเข้าอกเข้าใจคนอื่นสำหรับในด้านวิชาการยิ่งประสบความสำเร็จอย่างสูง เป็นเพื่อนร่วมงานในอุดมคติของทุกคน พอเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น ทุกคนจึงรู้สึกตกใจกันอย่างมาก
I just very gently placed the knee on him and sort of rubbed his back. Just like the type of guy that you always want to, you want working next to you. You know what I mean? And so as a result, you're sitting there going, wow, wow, I didn't expect that.
อัยการท้องที่เขตมิดเดิลเซ็กซ์เคาน์ตี้ มาเรียนไรอันไม่ได้กล่าวว่าเฉิงไห่มีประวัติไม่ดีหรือไม่ แต่เธอยืนยันว่าเฉิงไห่ครอบครองอาวุธถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งตามปกติแล้วนั้นในอเมริกา คนที่มีประวัติไม่ดีจะไม่สามารถครอบครองอาวุธได้ตามกฎหมาย สิ่งนี้จึงสะท้อนให้เห็นอ้อมๆว่าที่ผ่านมาเฉิงไห่ไม่ใช่คนใจร้ายอารมณ์ร้อน บางคนบอกว่าเฉิงไห่ก็แค่เป็นคนซื่อที่ถูกบีบให้มาจำนนในทางตัน แต่ไม่ทราบว่าทุกคนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่า ว่าหลังจากที่รู้ว่าคำสั่งห้ามหวังชงไม่ได้รับการขยายเวลา เฉิงไห่ลงมือก่อเหตุที่ลานจอดรถของศาลซึ่งมีความเป็นไปได้สองอย่าง อย่างแรกคือ หลายปีที่ผ่านมานี้ เฉิงไห่ต้องเผชิญกับการข่มขู่จากหลานชายมาโดยตลอดทำให้เขาต้องพกอาวุธติดตัวเสมอ แต่ก็มีอีกหนึ่งความเป็นไปได้ นั่นคือเฉิงไห่อาจตัดสินใจไว้แล้วแต่แรก ว่าถ้าหากคำสั่งห้ามขยายเวลาไม่ได้ เขาก็จะใช้วิธีการของตัวเองยุติทุกสิ่ง สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นในบอสตันยังได้ไปคุยกับเควินหลิน เพื่อนสนิทและรูมเมทของหวังชง ซึ่งจากคำบอกเล่าของเควิน หวังชงดูเหมือนจะเป็นผู้เสียหายมากกว่า โดยที่เขาเล่าว่าตามปกติหวังชงจะมุ่งมั่นมากและขยันมากด้วย ก่อนหน้าเกิดเหตุไม่นานยังเข้าร่วมโครงการความร่วมมือโครงการหนึ่งด้วย ซึ่งใน1สัปดาห์เขาทำงานถึง 80 ชั่วโมง ภาพภายนอกหวังชงดูเข้มแข็ง แต่คนที่สนิทกับเขาต่างรู้กันว่าเขาบอบช้ำได้ง่ายมาก เควินยังเล่าอีกว่าหวังชงเคยถูกเฉิงไห่และจางเหล่ส่งไปศูนย์บำบัดทางจิต เพื่อทำการบำบัดอยู่หลายวันด้วย
He would always put up like a really strong, like, outward appearance, but he was actually very vulnerable. She reported him to like some suicide watch thing or something. So they took him to like a mental hospital thing for a few days.
จากคำบอกเล่าของเควินในความเป็นจริง หวังชงกังวลในความปลอดภัยของตัวเองมาก ทำให้รูมเมทอย่างเควินพลอยหวาดผวาไปด้วย
At one point, he was afraid that they'd actually like come into this house and kill him. And then I was a little afraid too.
หลังจากเกิดเหตุมีโพสต์หนึ่งถูกแชร์เป็นวงกว้างบนโลกออนไลน์ ซึ่งผมขอเล่าให้ฟังย่อๆว่า คนที่เปิดเผยโพสต์ดังกล่าว อ้างว่ารู้จักกับหวังชง แถมยังไม่ได้สนิทกันแค่ผิวเผินด้วย จากโพสต์ของเขา หวังชงเป็นเด็กมีปัญหาคนหนึ่ง น้าชายพยายามพามาอยู่อเมริกา และเฉิงไห่ก็เป็นคนซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ผลงานวิจัยก็อยู่ในระดับสูง ทั้งยังรู้จักดูแลครอบครัว โลกการลงทุนกับโลกวิชาการให้ค่ากับผลงานวิจัยของเฉิงไห่อย่างมาก ถึงขั้นแตะในระดับท็อปๆของโลกแล้ว ไม่มีทางที่จะไม่ได้รางวัลโนเบล แต่การเปลี่ยนแปลงในครอบครัวทำให้เฉิงไห่สติแตก บริษัทเองก็ล้ม โพสต์ดังกล่าวยังเปิดเผยอีกว่าที่หวังชงสอบเข้ามหาวิทยาลัยในบอสตันได้ ก็พัวพันกับการโกงข้อสอบ โดยบอกว่าคะแนนสอบครั้งแรกแย่มาก แต่เหลือเชื่อที่การสอบซ้ำในอีกเดือน2เดือนต่อมา กลับทำคะแนนได้ดีเยี่ยม หวังชงเคยคุยโวเป็นการส่วนตัวกับคนอื่นว่า เพราะเกิดการระบาดของโควิด-19 ดังนั้นการสอบจึงเปลี่ยนเป็นออนไลน์ การสอบครั้งที่2ของเขา ความจริงเป็นรูมเมทหรือก็คือเควิน ผู้ที่อยู่ในข่าวทำข้อสอบแทนเขา เรื่องดังกล่าวถูกผู้เกี่ยวข้องร้องเรียน และ FBI ก็เข้ามาตรวจสอบแล้ว นอกจากนี้หวังชงยังเป็นผู้ชายนิสัยเสีย ตอนอยู่ที่จีนก็เที่ยวมีความรักกับนักเรียนหญิงไปทั่ว ตอนเรียนที่มหาวิทยาลัยในอเมริกาก็ตั้งแก๊งเล็กๆ ถ่ายทอดเทคนิคต่างๆ ให้กับนักศึกษาชาวจีนในมหาวิทยาลัย แถมยังบอกว่าจริงๆ แล้วหวังชงไม่ได้มีเงิน แต่อาศัยรวมเงินคนอื่นมาแลกกับรถมือสอง แถมยังแชร์ประสบการณ์ว่าการหาแฟนจะต้องมีรถยี่ห้อดัง ไม่จำเป็นต้องเป็นมือหนึ่ง จะเป็นมือสองมือสามหรือพังแล้วก็ได้ทั้งนั้น ถึงอย่างไรก็ดึงดูดใจได้ดีกว่าโตโยต้ามือใหม่หนึ่งคัน ความรักระหว่างหวังชงกับน้าสะใภ้เขาเป็นคนเริ่มเข้าหาก่อน ในอีกด้านหนึ่งน้าสะใภ้เองก็เป็นผู้เสียหายเช่นกัน ตอนนั้นน้าของเขาไปสร้างธุรกิจอยู่ในจีน เริ่มแรกน้าสะใภ้ก็ไม่ชอบเขา มักมีปากเสียงกันอยู่เนืองๆ แต่การทะเลาะเบาะแว้งเหล่านี้กลับกระตุ้นให้หวังชงอยากเอาชนะ ดังนั้นเขาเลยเปลี่ยนท่าที เริ่มหันมาเอาอกเอาใจ ว่ากันว่าในระหว่างนั้นยังเคยใช้พฤติกรรมไม่ดีด้วย ต่อมาเขารู้ว่าถ้าได้แต่งงานกับน้าสะใภ้เขาจะขอกรีนการ์ดได้เลย และได้ครอบครองทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของน้าชายด้วย เขาเลยตัดสินใจให้การทำลายครอบครัวน้าชายเป็นภารกิจหนึ่งของตัวเอง ในโพสต์ยังไม่ลืมเน้นย้ำด้วยว่า ขอทุกคนอย่าได้กล่าวโทษน้าสะใภ้จนเกินไป อันที่จริงก็มองออกได้ไม่ยากว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ของโพสต์ไม่มีตรรกะอะไรสนับสนุนเลย ถ้าหากสิ่งที่โพสต์นั้นเป็นเรื่องจริง อย่างนั้นหวังชงก็เป็นคนเลวทรามในระดับหนึ่ง แต่ตราบจนถึงวันนี้หลักฐานชิ้นเอกที่โชว์ให้เราเห็นว่าหวังชงคุกคามครอบครัวน้าชาย ก็คือข้อความที่หวังชงส่งหาน้าสะใภ้ซึ่งระบุไว้ในเอกสารของศาล ส่วนอื่นที่เหลือโดยหลักล้วนมาจากคำให้การของเฉิงไห่กับน้าสะใภ้ทั้งสิ้น แต่ในขณะเดียวกัน ข้อความที่หวังชงส่งหาน้าสะใภ้ยังได้ระบุว่าทุกสิ่งทุกอย่างของผมถูกน้าทำลายหมดแล้ว นี่มันหมายความว่าอะไรกันแน่ ในวันนี้หวังชงไม่อาจแก้ต่างให้ตัวเองได้แล้ว แต่จากคำสั่งห้ามของศาลที่สั่งในปี 2020 ก็พอจะมองออกว่าเมื่อก่อนหวังชงเคยทำเรื่องล้ำเส้นต่อครอบครัวของน้าชายไว้จริง ส่วนที่โพสต์อ้างว่าหวังชงพัวพันกับการโกงสอบเข้ามหาวิทยาลัย เรื่องนี้จะจริงหรือไม่เราไม่อาจรู้ได้ แต่จากการบรรยายความสัมพันธ์ระหว่างหวังชงกับน้าสะใภ้นั้น เนื้อหาที่เป็นส่วนตัวและละเอียดแบบนั้นคนโพสต์รู้ได้อย่างไร แถมที่คนโพสต์พูดถึงเคล็ดลับการจีบสาวของหวังชง ว่าต้องมีรถยี่ห้อดัง รถยี่ห้อดังมือสอง หรือแม้กระทั่งพังแล้วยังดีกว่าโตโยต้ามือหนึ่ง แต่ในวันเกิดเหตุรถที่หวังชงขับก็คือโตโยต้าสีดำ โพสต์ดังกล่าวปัดความรับผิดของน้าสะใภ้ไปจนหมดเกลี้ยง หากแต่ความรักที่ยืดยาวเกือบ2 ปีแบบนี้ ไม่ว่าในตอนแรกใครจะเป็นคนเริ่มก็ตามน้าสะใภ้ของหวังชงก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในระดับหนึ่งอย่างเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้คนโพสต์ยังบอกอีกว่าหลังจากที่ศาลประกาศว่าไม่ต่อเวลาคำสั่งห้ามหวังชง หวังชงทำสีหน้าเยาะเย้ยซึ่งมันทำให้เฉิงไห่สติหลุดในทันที แม้แต่หวังชงทำสีหน้าเยาะเย้ยคุณยังมองเห็น หรือว่าคนโพสต์จะอยู่ในศาลด้วย ในตอนท้ายสุดของโพสต์ คนโพสต์ยังเล่าอีกว่า 2-3 วันนี้เขาช่วยค้นหาห้องเช่า พอเจ้าของห้องได้ยินว่าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์นก็ไม่ยอมเจรจาด้วยท่าเดียว สรุปก็คือโพสต์ดังกล่าวไม่ได้มาจากทางการ ในนั้นมีเรื่องแต่งขึ้นมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ก็ไม่อาจยืนยันได้ นอกจากโพสต์ดังกล่าวแล้ว ยังมีชาวเน็ตอีกรายเล่าว่า เขารู้จักสองสามีภรรยาเฉิงไห่ ในตอนที่เขาทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกที่ห้องปฏิบัติการโคสปริงฮาร์เบอร์ เฉิงไห่ทำงานอยู่ที่นั่นพอดี เฉิงไห่เป็นคนจิตใจดีมากและอ่อนโยนมากด้วย ตอนนั้นพวกเขาสองสามีภรรยาเพิ่งมาอยู่อเมริกายังไม่มีเงินทองอะไร ค่าเช่าบ้านแถวโคสปริงฮาร์เบอร์ก็แพง พวกเขาจึงไปเช่าบ้านเก่าๆ ห่างไกลผู้คนหลังหนึ่งอยู่แทน แต่ก็ใช้ชีวิตอย่างมองโลกในแง่ดีสุดๆ พวกเขาซื้อภาพวาดสีน้ำมันแสนสวยมาจากหญิงชราเก็บของเก่าขายแถวนั้น ตกแต่งบ้านเสียจนอบอุ่นน่าอยู่ ชาวเน็ตรายดังกล่าวยังเคยไปเป็นแขกที่บ้านเฉิงไห่ด้วย สุดท้ายตอนที่เขาออกจากโคลด์สปริงฮาร์เบอร์ยังยกภาพวาดสีน้ำมันสุดรักของตัวเองให้กับเฉิงไห่ทั้งหมด เขาเล่าว่าพอกลับจีนแล้วเฉิงไห่ยังเคยติดต่อเขาอยู่หลายครั้ง ต่อมาเฉิงไห่อยากกลับมาทำงานที่จีน แต่ภรรยาของเขาไม่โอเคด้วย เลยจำต้องยอมแพ้ ตอนหลังตั้งบริษัทในจีนร่วมกับเพื่อน บินไปมา2ประเทศ ชาวเน็ตรายนี้เชื่อว่าเฉิงไห่กับภรรยาจะต้องเคยผ่านวันชื่นคืนสุขกันมาแน่นอน เดิมทีครอบครัวเฉิงไห่มีความสุขดี การงานก็ประสบความสำเร็จ เขาคงเคยใฝ่ฝันนับครั้งไม่ถ้วนถึงชีวิตอันสวยงามในอนาคต แต่น่าเสียดายที่โชคชะตามักกลั่นแกล้งเรา ในฐานะคนนอกเราจินตนาการยากมากว่าครอบครัวนี้ผ่านอะไรกันมาบ้าง ตลอดระยะเวลา 4 ปีนั้น ในวันที่ 8 เมษายน วันรุ่งขึ้นหลังเกิดเหตุ ก็ทำการไต่สวนคดีดังกล่าวนัดแรก ทุกคนล้วนกล่าวโทษว่าการบันดาลโทสะคือตัวร้ายของเรื่อง เฉิงไห่เสียใจหรือไม่เราไม่อาจล่วงรู้ได้ แต่เขาทำท่าตัวสั่นงันงกในศาลท่าทางเสื่องซึม เห็นได้ว่าเฉิงไห่ไม่ยอมรับโดยเด็ดขาดกับข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ชีวิต หากแต่น้ำตาก็นองหน้าเช่นกัน ในระหว่างการไต่สวนจางเหล่ยอดีตภรรยาของเฉิงไห่ก็อยู่ด้วย สีหน้าของเธอซีดเซียว ยามเผชิญหน้ากับกล้อง และนักข่าวล้อมหน้าล้อมหลัง เธอไม่ปริปากแม้แต่คำเดียว และไม่ได้สวมแมสหรือปิดบังใบหน้าด้วย หลังการไต่สวนจบลง เฉิงไห่ก็ถูกนำตัวไป อดีตภรรยาเข้าไปโบกมือให้เฉิงไห่ ในการโบกมือนี้จะมีคำขอโทษและสำนึกผิดรวมอยู่ด้วยหรือไม่ ตอนนี้เฉิงไห่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ โดยไม่ได้รับการประกันตัว การไต่สวนครั้งที่2ของคดีนี้ดำเนินการไปแล้ว ในช่วงบ่ายของวันที่ 4 พฤษภาคม แต่ทางตำรวจยังไม่ได้แถลงข่าวข้อมูลเพิ่มเติมของคดีนี้ ทุกวันนี้ได้แต่หวังว่าอดีตภรรยาของเฉิงไห่จะดูแลลูกน้อย2คนได้เป็นอย่างดี การเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงแบบนี้ในครอบครัว ขนาดคนเป็นผู้ใหญ่ยังยากจะทนรับไหว ประสาอะไรกับเด็กน้อย เอาล่ะครับ เรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ หากชอบรายการของเราอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ